ສະບາຍດີທຸກຄົນ ສະบายดี บรรยากาศตอนแลงๆแบบนี้แสงแดดอ่อนๆสีทองเนาะ อยู่ที่ใจกลางนครหลวงเวียงจันทน์ก็คืออยู่แถวบริเวณสวนประตูไซนั่นแหละเนาะ มีไผคิดฮอดนครหลวงเวียงจันทน์กันหรือบ่เนาะ อ่า บรรยากาศแบบนี้ทุกคนก็จะลึ่งเคยกันดีเนาะ ในสองปีขึ้นหลังตอนที่ยังบ่ทันมีการระบาดของพยาธิโควิด สิบเก้า มื้อนี้ข้อยจะพาทุกคนเนาะมาอาสาพาทุกคนเที่ยวแล้วก็มาระลึกถึงบรรยากาศเก่าๆเนาะที่ทุกคนเคยมาเที่ยวลาวเที่ยวนครหลวงเวียงจันทน์นั่นเอง นี่คือเป็นบรรยากาศในช่วงตอนแลงๆเนาะแสงแดดกาลากำลังจะตกดินแล้วก็ส่องมาใส่ที่ประตูไซเราจะเห็นว่ามีความสวยงามนั่นเองอ่ะถือว่ามีการปิดประเทศไปเกือบสองปีปลายเนาะก็ย้อนว่ามีการระบาดของพยาธิโควิด สิบเก้า เลยเฮ็ดให้มีการปิดการท่องเที่ยวปิดการอ่าให้คนต่างประเทศเนาะเข้ามาในประเทศนั่นเองเพื่อเป็นการสกัดกั้นของการแพร่ระบาดของพยาธิโควิด สิบเก้า นั่นเองเนาะแต่ยังใดก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อเป็นกำลังใจให้ทุกคนทั่วโลกเลยเนาะบ่ว่าจะเป็นทางประเทศไทยเพื่อนบ้านของเขาเองเนาะบ้านใกล้เรือนเคียงอ่ากินข้าวเหนียวเสียงแคนอ่าฟังภาษาลาวรู้เรื่องอ่าฟังภาษาหมายความว่าสองชาตินี้เนาะเป็นชาติที่พิเศษได้อ่าสามารถฟังภาษา ฟังภาษาเข้าใจกันฮะนะความหมายก็คือแบบเนาะอ่าไปฟังนั่นก็กินข้าวเหนียวมาฟังนี่ก็กินข้าวเหนียวเนาะมาฟังนี่มาฟังลำเสียงแคนก็คือกันนั่นเองเนาะมีฮีตคองประเพณีและวัฒนธรรมที่คล้ายคือกันเนาะสองชาติลาวไทยนั่นเองเด้ออ่ะอันนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ข่อยย่างอยู่นี่ก็คือจะอยู่บริเวณเดินหญ้าเนาะอ่ะของประตูไซนั่นเองเนาะโอ้ยเว้าหลายเนาะขอแหบหน่อยๆนึงอ่ะเห็นบ่มีความสวยงามวะเนาะอันนี้จะเป็นแสงแดดที่ส่องมาใส่เนาะทางด้านนี้ทางทิศนี้ก็คือบอลวังกี้นี่ที่เฮาที่ที่พาเห็นว่านะก็คือจะเฮาขี่ไปซื้อก็ชื่อจะเป็นถนนล้านช้างออกไปใส่หอคำนั่นแหละนั่นเองเนาะคือสถานที่นี้หากว่าผู้ใดเนาะได้มาเที่ยวลาวมาเที่ยวนครหลวงเวียงจันทน์ก็จะลึ่งเคยแล้วก็จะฮู้จักกันดีเลยเนาะเป็นที่เฮาคุ้นหูคุ้นตากันเนาะโมงนี้ก็เป็นช่วงเวลา สิบแปดโมงยี่สิบแปดนาทีเนาะอ่าช่วงนี้แม่นเพิ่นจะปิดแล้วบ่ให้เฮาขึ้นไปด้านเทิงแล้วเนาะนี่ก็มีแต่พาทุกคนมาชมภาพบรรยากาศทางด้านนี้นี่แสงตะเวนกำลังจะค่อยจะตกดินแล้วแสงแดดกำลังจะลับขี้ฟือ่าลับดินลงแล้วเนาะบรรยากาศดีเนาะในช่วงนี้ในนครหลวงเวียงจันทน์ก็ได้เนาะถึงว่าจะมีฝนตกในบางช่วงก็คืออ่าบางบางบ่อนเนาะก็คือจะเป็นฝนตกดุอันนี้ตามที่เที่ยวมาเรียกเลยก็คือจะเป็นเขตดอนหนูนี่นะช่วงแปตอนประมาณสามโมงปลายตอนแลงๆนี่ฝนจะตกดุอีหลีเนาะฮอดจุดนั้นแล้วมันตกโลดแล้วเนาะ หวังว่าจะให้การแพร่ระบาดของพยาธิโควิด สิบเก้า นี้ให้จางหายไวๆออกไปจากโลกนี้เนาะจังใดก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อเนาะช่วยกันรักษาตัวเนาะรักษาสุขภาพเนาะเบิ่งแยงคนใกล้ตัวเนาะอ่าห่างไกลกันทุกมื้อนี้เนาะอ่าโรคภัยไข้เจ็บมันง่ายอีหลีได้เนาะติดกันง่ายๆเนาะจังใดก็ให้ทุกคนรักษาร่างกายสุขภาพเข้มแข็งเด้อนกแอ่นเนาะบินมันบินเข้าห้างแล้วเนาะพุ่นเนาะบินมาเมื่อกี้นี่อันเข้าไปที่อันบอนลืบนั้นเลยอ่าที่เป็นลักษณะคืออันใบอันดอกบัวกีบบัวเนาะนกแอ่นเขาได้ยินเสียงอ่าเขาเห็นพูดเนาะทางด้านนี้ก็จะติดกับสำนักงานนายกรัฐมนตรีเนาะมาฮอดปัจจุบันนี้เขาจะสังเกตได้เห็นเลยเนาะทุกคนจะสังเกตเห็นบ่ว่าในนครหลวงเวียงจันทน์มีการเปลี่ยนแปลงไปหลายจุดหลายด้านเลยใดเนาะบ่ว่าจะเป็นอ่าด้านโซนที่เพิ่นจัดให้เป็นโซนเศรษฐกิจเนาะเพิ่นก็มีการพัฒนาไปก็คือบ่ว่าจะเป็นทางด้านพูดเนาะทำว่ากวมรวมไซเศรษฐาพูดอันนั้นแห่งมีการพัฒนาไว้เนาะจุดนั้นฮะเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าถ้ามีโอกาสเนาะจะพาทุกคนไปอัปเดตความคืบหน้าของการก่อสร้างอยู่ในโซนนั้นน้ำกันเนาะส่วนประตูไซนี่เพิ่นก็หากมีการปรับปรุงใหม่เนาะทางด้านอ่ากล้องวงจรบอจังสี่ไฟเยืองทางสองทางจังสี่แล้วก็สวนน้ำพุเนาะเพิ่นหากมีการปรับปรุงใหม่แล้วก็เปิดนำไส้อย่างเป็นทางการในช่วงวันเสาร์ที่สองธันวานั่นเองเนาะนักท่องเที่ยวก็มีแต่ในช่วงนี้ก็จะมีแต่เพียงคนภายในประเทศนี้แหละเนาะบ่ว่าจะบางคนจะเดินทางมาแต่ทางภาคเหนือมาเฮ็ดเวียกแล้วก็มาแวะชมความสวยงามของประตูไซเนาะเป็นสิ่งที่เราต้องได้มานั่นเองก็คือมาเที่ยวลาวก็อย่าลืมเนาะถ้าว่ามานครหลวงเวียงจันทน์แล้วก็อย่าลืมเที่ยวสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของนครหลวงเวียงจันทน์เลยก็ว่าบ่ว่าจะเป็นพระธาตุหลวงเวียงจันทน์สวนประตูไซอ่าหอพิพิธหอพิพิธภัณฑ์พระพระแก้วแล้วก็วัดศรีสะเกษนั่นเองนี่เดี๋ยวจะพาทุกคนย่างเข้าไปเบิ่งทางด้านใจกลางทางด้านอ่าเครื่องกลางของสวนประตูไซเนาะแล้วเขาก็ย่างไปเบิ่งทางด้านทิศเบิ่งนำกันแล้วก็ค่อยอ่ำลาพาจากกันเนาะเพราะว่าตะเวนก็เริ่มค่อยตกดินเริ่มจะมืดค่ำแล้วล่ะเพราะว่าข้อยเองเป็นหยังจึงพาทุกคนมาตอนค่ำแท้เพราะว่าอยากจะให้ทุกคนเนาะได้สัมผัสกับบรรยากาศในช่วงตอนแลงๆแบบนี้เนาะมันจะได้บรรยากาศที่ค่อนข้างที่จะดีเนาะ ໂອ້ ທຸກຄົນຈະສັງເກດເຫັນວ່າທາງພື້ນນີ້ຈະມີເປັນຂີ້ນົກນີ້ນີ້ ນີ້ເນາະ ອັນເປັນຂີ້ນົກທີ່ນົກຂີ້ ອ່າ ນົກຂີ້ລົງມາແຕ່ທາງດ້ານເທິງນີ້ ยามมื้อแลงนี่นกจะขึ้นไปอยู่นี่นี่นี่ อยู่ตามนี่ มันเห็นบ่ ช่วงตอนแลงๆแบบนี้จะเป็นช่วงที่หลายๆคนเนาะเพิ่นก็เลิกจากการอ่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดการกลับทำงานกับซานก็มาออกกำลังกายมารีแลกซ์ร่างกายนำกันก็คือบ่ว่าจะเป็นอยู่สวนสาธารณะบ่ว่าจะเป็นสวนสาธารณะสวนประตูไซนี่แล้วก็แคมป์ของเนาะแล้วก็จะมีอยู่ปัจจุบันนี้มีโตที่เพิ่นสร้างมาใหม่หากก็สำเร็จกันก็คืออยู่ที่อ่าบริเวณอ่างเก็บน้ำของบึงธาตุหลวงนั่นเองเนาะเป็นวงกว้างใหญ่เลยเนาะคือคลิปวิดีโอก่อนๆที่ข้อยพาทุกคนไปรับชมนั่นก็คืออยู่ที่อ่าเขตเศรษฐกิจเขตพิเศษเนาะบึงธาตุหลวงนั่นเองเนาะโอ้ยออกเสียงยากเนาะ <laughs> อู้นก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 คุณนกอยู่กกอันกะเล้าบ่เดี๋ยวพาทุกคนย่างให้เบิ่งเนาะ
กอดแน่กอดแน่กอดแน่เหมือนช้างเผือก
ช่วงนี้อยู่ในประเทศลาวเราเนาะอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์ก็เป็นระยะที่เพิ่นมีการผ่อนผันอ่าการระบาดของพยาธิโควิด สิบเก้า ก็แม่นมีการลดลงแล้วเนาะมีการลดลงแล้วตัวเลขที่มีการติดเชื้อก็มีเพียงแต่มีตัวเลขนำเข้าแต่ว่าตัวเลขในชุมชนนี่ก็จะมีแต่ด้ามอ่าหนึ่งคนหรือสองคนเนาะแต่ว่าอยู่จุดอื่นแต่ว่าในนครหลวงเวียงจันทน์นี่มีเพียงแต่ตัวเลขนำเข้าเนาะโดยเฉพาะก็คือทางทางใต้ของเราก็คือทางสะหวันนะเขตกับจำปาสักนี่จะมีตัวเลขนำเข้าแต่ละมื้อนี่แม่นหลายเนาะหลายหลายโอ้เต็มเลยเต็มหุ่มเต็มกกเลยเนาะทุกคนจะส่งทุกคนจะสงสัยว่าเอ้ามันต่างมันมันมีความต่างกันแนวใดเนาะระหว่างภายในคนที่ติดเชื้อภายในชุมชนกับนำเข้านำเข้าก็คือจะเป็นอ่าประชาชนลาวเฮานี่แหละเนาะแม่นเพิ่นได้ไปเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศเพื่อนบ้านอ่าก็คือจะเป็นบ่ว่าจะเป็นทางเวียดนามหรือว่าจะเป็นทางประเทศไทยเนาะเพิ่นก็เดินทางกลับมาอ่าล่ะแล้วก็เข้ามาในศูนย์กักกันเนี่ยกัก กักตัว สิบสี่ วันเนาะหา ยี่สิบแปด วันนั่นเอง อันนั้นจะมีการนำเชื้อเข้ามาเนาะแต่ว่าก็บ่ได้เมื่อเพิ่นเดินทางเข้ามาในประเทศลาวแล้วเพิ่นก็มารับเอาอยู่ที่ชายแดนเนาะอ่าจะเป็นชายแดนทางสะหวันนะเขตพู้นเนาะแล้วก็เอาไว้ไว้ในศูนย์กักกันเป็นเวลา สิบสี่ วันหาเพื่อกวดหาเชื้อนั่นเองเนาะถ้าว่าบ่พบเชื้อแล้วถ้าพบเชื้อปัวเซาแล้วเพิ่นก็จึงปออ่าจึงให้กลับบ้านได้นอกจากนั้นเนาะบริเวณภายในเดินจุดนี้นะก็จะมีเป็นล้อที่เพิ่นมาขายประเภทมีประเภทตำเนาะอ่าเดี๋ยวนี้ก็ยังมีให้เห็นอยู่เนาะบรรยากาศที่เวลามีนักท่องเที่ยวมาแล้วอยากจะถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกเนาะก็จะเห็นว่าเราจะมีเห็นสังเกตเห็นเป็นรถตู้เนาะรถตู้ที่เพิ่นเปิดท้ายก็คือจะมีเครื่องปริ้นแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็มาปริ้นคือยังมีอยู่เนาะรถคันนี้ยังเห็น
ข้าวกับมือจับเตะเยอะดู
เอาเตะเตะเลย
มาเต็มเลยนะ
บริเวณเดินนี้จะเป็นเดินลานทางด้านหน้าของประตูไซปกติแล้วในช่วงแบบนี้จะมีนักท่องเที่ยวกันคือจะเล่าไปถึงภาพบรรยากาศตอนเก่าๆเนาะที่ยังบ่มีการระบาดของพยาธิโควิด สิบเก้า นั่นแหละโอ้ยยามมื้อแลงส่ำนี้เนาะจะเห็นนักท่องเที่ยวบ่ว่าจะเป็นอ่าชาวต่างชาติเนาะหรือว่าจะหลายๆเนาะเพิ่นมาเที่ยวลาวมาชมความสวยงามของลาวยามมื้อแลงก็จะเห็นเลยเนาะตามสายทางจั่งซี้เพิ่นจะมักมาย่างหรือว่ามาขี่รถถีบบอกเลยว่ามาฮอดปัจจุบันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะนครหลวงเวียงจันทน์หรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆภายในประเทศลาวแม่นมีการเปลี่ยนแปลงไปหลายเนาะมีความสวยงามหลายๆจุดเนาะโดยเฉพาะแม่นทางภาคใต้ของลาวหรือว่าทางภาคเหนือจั่งซี้มีสถานที่ท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นแล้วก็มีการปรับปรุงใหม่หลายเนาะนี่ นี่คนจะลึกเคยกันดีเนาะนี่ก็คือเส้นทางถ้าเขาออกไปทางด้านนี้ก็จะแม่นออกไปใส่ธาตุหลวงเนาะนี่มันก็จะมีป้ายบอกอยู่เนาะสีอันนี้เอาว่าเลี้ยวทางตั้มนี่ก็จะออกไปโพนเค็งนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นกระทรวงโยธาธิการและขนส่งรถบ่จะเป็นรถทัวร์เนาะอ่ารถนักท่องเที่ยวจะเต็มเลยเนาะแถวนี้บอนจอดนี่แต่เก่าเนาะอันนี้แต่เก่าแต่ว่าเดี๋ยวนี้จะมีเพียงแต่รถของประชาชนเฮานี่แหละเนาะภายในนครหลวงที่เพิ่นได้มาย่างออกกำลังกายแถวช่วงนี้อันที่เห็นที่เพิ่นนั่งขายจากแคมทางเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อวันพฤหัสเป็นมื้อที่เอิ้นว่าหวยลาวหรือว่าเลขลาวออกนั่นเองเนาะไผมักเรื่องในการเสี่ยงดวงก็เสี่ยงได้เนาะลองได้ข้อยก็ซื้อประจำอยู่เนาะแต่ก็บ่เคยถูกประจำเลยซื้อประจำแต่ก็บ่ถูกประจำเนาะนับแต่ซื้อซื้อมานี่นับครั้งได้ที่จะถูกเนาะ <laughs> อ้าวสำหรับวิดีโอนี้ก็พาทุกคนเนาะมาเบิ่งความสวยงามยามบรรยากาศยามแลงอยู่ที่บริเวณสวนสาธารณะประตูไซนั่นเองนี่ก็คือจะเป็นภาพบรรยากาศล่าสุดเลยของล่าสุดเลยเนาะที่พาทุกคนมาเที่ยวชมบางคนที่อาจจะคิดฮอดนครหลวงเวียงจันทน์เคยมาเที่ยวในช่วงฤดูนี้ก็เป็นฤดูระยะที่บรรยากาศจะค่อนข้างที่จะดีเนาะอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์หรือว่าอยู่ในทั่วประเทศลาวเลยก็ได้เนาะเป็นระยะเข้าพรรษาเดือนนี้อากาศก็บ่ร้อนแล้วก็อากาศจะเย็นๆสบายๆแบบนี้แหละเนาะตอนแลงๆแบบนี้เอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าเนาะว่าข้อยจะพาทุกคนไปรับชมในสถานที่ใดจุดใดในนครหลวงเวียงจันทน์ก็ฝากทุกคนที่ตามเอาไว้เด้อเนาะให้เป็นกำลังใจให้แด่เนาะกดไลค์ให้แด่เป็นไปได้ก็อย่าลืมกดติดตามกดเนาะจะเป็นการนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับนครหลวงเวียงจันทน์บ่ว่าจะเป็นวิถีชีวิตการพัฒนาและสถานที่ท่องเที่ยววัดวาอารามแบบนี้มาฝากมาตอนทุกคนเป็นประจำประจำเนาะเดี๋ยวขอปิดคลิปวิดีโอนี้กันก่อนเนาะอันนี้ก็สิขออนุญาตกลับงานก่อนเนาะพอดีเลิกจากเรียกออกมาแล้วก็พาทุกคนมาชมภาพบรรยากาศแบบนี้เลยเนาะอ่ะขอขอบใจ